เรื่องมันเริ่มจากตอนที่ผู้นำเวเนซุเอลาถูกจับกุมนะครับ แล้วคำถามที่ตามมาก็คือ แล้วจะยังไงต่อล่ะ ที่สำคัญคือนี่ไม่ใช่แค่การแทรกแซงชั่วคราวนะครับ แต่เป็นการเข้ายึดครองแบบถาวรเลย แล้วเรื่องนี้จะกระทบเศรษฐกิจสหรัฐยังไงบ้าง มาดูกันที่ระลอกแรกเลยครับ ปรากฏการณ์โดมิโนทางเศรษฐกิจ สเต็ปแรกเลยคือ ยึดแหล่งน้ำมันสำรองของเวเนซุเอลา ซึ่งเป็นแหล่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะครับ พอทำแบบนั้นได้สหรัฐก็จะคุมราคาน้ำมันโลกได้เลย แล้วก็ทุบราคาให้เหลือแค่ดอลลาร์เดียวต่อแกลลอน
พอน้ำมันถูกลงปุ๊บ มันก็เกิดเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่ครั้งใหญ่เลยครับ กระทบไปทาง supply chain
ผลลัพธ์ก็คือเงินเฟ้อหายเกลี้ยงเลยครับ เพราะเหมือนกับว่าภาษีพลังงานที่ถ่วงเศรษฐกิจอยู่มันหายไป
โอเค ทีนี้หันกลับมาดูที่เวเนซุเอลากันบ้าง ประเทศจะถูกเปลี่ยนโฉมไปขนาดไหน มาดูกันครับ เพื่อแก้ปัญหาเศรษฐกิจพังนะครับ สกุลเงินโบลิวาจะถูกยกเลิกทันที แล้วก็เปลี่ยนไปใช้ดอลลาร์สหรัฐแทน แล้วมันก็จะเกิดการย้ายถิ่นกลับครั้งใหญ่เลยครับ ดึงผู้ลี้ภัยกว่า เจ็ด ล้านคนกลับบ้าน มาช่วยกันสร้างชาติใหม่ การเปลี่ยนแปลงทางสังคมนี่ชัดเจนมากครับ จากที่เคยมีแต่แก๊งอาชญากรรม ก็จะถูกกวาดล้างจนหมด
พูดง่ายๆก็คือเวเนซุเอลากลายเป็นเหมือนรัฐที่ ห้าสิบเอ็ด ของอเมริกาไปโดยปริยายเลย อยู่ใต้การบังคับบัญชาของสหรัฐ
ทีนี้มาถึงจุดสำคัญที่สุดครับ จุดจบทางภูมิรัฐศาสตร์ หรือก็คือ ดุลอำนาจโลกจะเปลี่ยนไปแค่ไหน รัสเซียกับจีนจะถูกเตะออกจากภูมิภาคหนี้ต่างชาติถูกระงับ สุดท้ายคือสหรัฐคุมอเมริกาใต้ได้เบ็ดเสร็จ สุดท้ายก็เหลือคำถามทิ้งท้ายเอาไว้ครับ ว่านี่คือปาฏิหาริย์ด้านโลจิสติก หรือว่าเป็นการสร้างจักรวรรดิยุคใหม่กันแน่